In your mouth one two three นี่คือนาทีแห่งความเป็นจริงนะคะ open เลยค่ะ you ขา มาดูกันนะทุกคนว่าจะแซบหรือไม่แซบฝีมือนางงามทำเอง
Oh.
Close first สิคะ you ขา
Yes, it's ready.
อ้าว เสร็จแล้วมันสวยงามมากทุกคนแต่เด็กกินบอกมันนี่นี่ก็คือ อ่าโอ้ย เสียงดังซูซ่าซูซ่ามาก มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ วางเลยค่ะ Be careful นะคะ เสียงดังซูซ่าซูซ่ามากเลยทุกคนดูสิ มันน่าอร่อยมาก A little bit อ่าวางลงค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ สุดยอดแล้วค่ะ นี่พี่น้องจ๋ามาด้วยจ้าพี่น้อง ฝีมือนางงามด้วยค่ะนี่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 เป็นแสบบอ มาด้วยจ้าพี่น้องมาจ้า แสบๆนัวๆมาเด้อ ว้ายเป็นตาแสบแห้งพี่น้องเป็นตาแสบบอวิม look lekker ไหม มามากินกันจ้ะ
Smells good.
อ่าเร็วๆจะได้กินไหมวันนี้น่ะ
<laughs> Too hot.
ฮ้อน อืม สวัสดีจ้ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะนางงาม หายไปนานมากเลย มากินกันเลยจ้ะ นี่ก็คือ what is this
Oysters from the oven.
Oyster อบชีสทุกคนจ๋า ลูกใหญ่ไฉไลกว่าเดิมมากนี่ดูสิ มีความแบบว่าเหนียวหนึบหนับหนึบหนับอ้ายหกเฮียพี่น้องจ๋ามาด้วยจ้ะเอา taste เลยค่ะ you taste เลยค่ะ จะเอา big one หรือเอา small one คะ taste อัน small ก่อนนะคะ มาเลย มาเด้อพี่น้อง มากินพี่น้องจ๋าแสบบอเจ้าว่า ก็แสบหลายให้นางงามกินเดี๋ยวความแสบความนัว
Oei.
มันก็จังสั่นตัว อืมพี่น้องโชว์โชว์ close close สิ นี่ มาเด้อพี่น้อง Guess easy อร่อยไหม close close no you เอา eat เลย กดคนเลย
And now?
แซ่บบอ อร่อยไหม น้ำลายแตกมาเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใด อันอยากกินน้ำข่อย
Mm.
แซ่บหลายบอ
Wow.
<laughs> ว้าวตี
Lekker.
Lekker ตี lekker กับ lekker เอากินกันนะ
อร่อยมากๆ
มาเด้อพี่น้องตัวใหญ่ๆนี่ อร่อยมากๆติเธอ พี่น้องจ๋านี่จะเบิ่งได้อจ้ะ เห็นบ่โอ้ยน้ำบักหอย มันเป็นอย่างเงี้ยจ้ะ
Mm.
มันหอมนะหอมหอมนะ
Mm. It's okay.
หอมหอม
And?
อร่อยมากๆเลยอ่ะ
Lekker hè?
ไม่เด้อพี่น้องแซ่บหลาย taste เลยไม่ต้องรอ Don't wait for me
Look how big.
โชว์สิโชว์ใกล้ๆเนี่ยใหญ่มาก
Wow.
กินเลยค่ะมันมีสองตัวอยู่ในนั้นอ่ะกรุบกรอบกินเอาฤกษ์เอาชัยครั้งเดียวครั้งแรกในปีนี้นะจ๊ะครั้งแรกในปีสองสองเนาะยี่สิบสองเนาะ first time ยี่สิบสองเนาะ
First time.
first time with the uh, show close close see how it is เนี่ยพี่น้องเอามาเลย taste เลย taste เป่าเด้อระวังมันดาดปากด้วยค่ะ <laughs> พี่น้องแซ่บปะ
Mm.
อร่อยเนาะพี่น้องจ๋าจะบังจ้าแซ่บบ่มันหอมเนาะหอมแล้วก็อร่อยนะทุกคนโอ้ยดูมีความแบบว่าอะไรนะมีความแบบไงขึ้นว่าไม่ใช่ไง
Mm.
มีเพื่อนฝรั่งน่ะ Her husband น่ะ my friend from Luxembourg her husband never eat seafood before in her, in in his life
No?
and then she cooked this and he eat like this เพราะว่าของแซ่บมันติดอยู่ในเปลือกพี่น้องต้องแกะนะของแซ่บมันติดอย่างสิเนาะมันแซ่บสิเนาะ
Lekker.
อร่อยมากเลยนะทุกคน
Oh.
ลองเห็ดกินมึงได้จะเด้อใครอยากได้สูตรใครอยากได้สูตรบอกเด้อเขียนคอมเมนต์มาด้านล่างก็จะทำสูตรทำให้อีกอร่อยมากเลยเนาะ
Oh.
They have in restaurant มันแบบเนี้ย
Oh, and you pay a lot.
มัน expensive เหรอ
Mm.
You put show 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 how to open how is high high up see show close to the people เร็วๆ uh, take it up take it up เนี่ย how it look like นี่เห็นบอกไงขึ้นทวนทวนใส่ปากเลย in your mouth เลยแซ่บพี่น้องแซ่บหลายแซ่บบ่
Mm.
พี่น้องนี่ขอเช็ดให้เบิ่งอีนางงามไม่เป็นดอกรู้เรื่องหยังดอกอีนางงามต้องให้คอยเฮ็ดให้สาธิตให้เบิ่ง
Mm.
แซ่บเนาะวันนี้ยี่สิบตัวนะคะท่านผู้ชมกินเผื่อท่านผู้ชมทุกคนแล้วโอ้ดูควันมันขึ้นสิสดๆแซ่บอืมเด็ดสลัตีเสด็จสะเดาเลยอ่ะ อืม
So good.
อร่อยมากๆอร่อยกว่าพิซซ่าอีกเนาะ Modern พิซซ่าเนาะพิซซ่า like this ไหม
Pizza is not so good.
พิซซ่า no good เลยนะบอกพิซซ่าพิซซ่า no good เลย อันนี้ better เนาะอันนี้ good กว่าเนาะ
Better, better, better.
มา open จะ take it up สิเนี่ยนางงามทำสินะพี่น้องจ๋ามาเด้อพี่น้องส่วนพี่น้องอีพ่ออีแม่อยู่บ้านอืมพ่อใหญ่นางงามกินดีๆดอกเอาซิมเบิ่งบันนะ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 บางคนมันออกเห็นควันออกบ่แซ่บเนาะแซ่บหลายหลายพี่น้องอย่างพี่น้องกินบ้างนั่นจ้ะเบิ่งมานะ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 สดเลยแบบนี้สวดศาสตร์สวดศาสตร์พี่น้องอ๋อดูดีดูดีดูดีแซ่บอีหลีแกได้เนาะไม่กินไปได้ในเปลือกมันเห็นไหม
Oh.
อร่อยมากกินเลยอยู่
What is this one? You have a, a closed one.
อือฮึเซอร์ไพรส์
Surprise.
อืม I I lazy ขี้เกียจแกะทั้งแกะทั้งเก็บทั้งกินทั้งมวลพี่น้องจ๋าอากาศเริ่มอุ่นแล้วเราก็เริ่มไปโชว์เลยค่ะอืมไม่หดไม่เป็นไร Don't worry, it's dripping because we can later. เอาเด้อยี่สิบตัวพี่น้องตอนแรกว่าจะเฮ็ดสิบตัวว่าสิบตัวมันจะน้อยเกินไปหรือเปล่าจะเธอเธอกินเข้าไปสิบมันไม่ได้ครึ่งท้องเลยนะเนี่ยอืมเอา put put with the cheese กินเลยเบิ่งนะอืมพี่น้อง
Mm.
อร่อยเตีย <laughs> แซ่บหลายนี่เด้อเห็นบ่พี่น้องแซ่บจาก
You know what we say in Belgium?
เสียอะไรอ่ะพี่ น้องจะเบิ่ง
We say the angels, the angels are pissing on your tongue.
อืม
<laughs> Lekker.
มันแซ่บบอกว่าถือแล้วเนาะ cannot say เนาะ
It's, it's very, very good.
มันแซ่บบอกว่าถือเลยพี่น้อง ใครจะกินบ่ได้เด้อใครที่แบบว่า เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนั่น
Mm-hmm. It's lekker, hè?
แค่ คือจังเอิ้นผัวผัวเพื่อน เกิดมาไม่เคย ไม่เคยกินฉันไม่กินหรอก เพราะ after she make a whim because it smell nice เนาะ He said he don't eat what you cook he said นะ What you cook เนี่ย I cook and she put on the table one thing she put on his table and when she come look she he do like this you have some more he said what is this ฝรั่งฝรั่งบ่เคยกินแบบอ่าหอยนางรมอบชีสพี่น้องจ๋าครั้งแรกกินแล้วแบบว่ากิน แทะเปลือกเลยนี่ดูสิติดกันเป็นแพเลยโอ้ยยืด เส้นยืดพี่น้องจ๋า โอ้ยคุ้มค่าแกะอยู่ดอกเนาะ very difficult to open นะนะ
Mm.
But I I open very easy now now นี่นะ แซ่บ แบบว่า อันนั้นนะทุกคนแบบว่า ใครที่กินไม่ได้เนาะใครที่แบบว่ากินแล้ว กินนมกินเนยไม่ได้บางคนเขากินกลูตินกินอะไรไม่ได้ค่อยจะกินเผื่อได้จะเด้อ อืมเห็นบ่ เฮ้ยมามามา เนี่ยเอาลงไปเลยค่ะ อันนี้ของแสบ อร่อย Last time we eat with Madame Regina เนาะ in Madame Gecko House เนาะ
Ja.
Last ครั้งสุดท้ายของปีที่แล้วกินมาตอนหน้าหนาวปีที่แล้ว หน้าร้อนแหละเกือบจะหนาวแล้ว ที่บ้านคุณพี่กัลยากินกับเพื่อนที่มาจากลักเซมเบิร์ก ติดใจโอ้ยแสบ ขนไปขนไม่ได้มันหนัก อันหนึ่งสองสามเชียส
Mm.
อืม เสียวแขวแทะสบอสัว แซ่บหลายพี่น้อง กินเผื่อได้จ่าไผกิน ไผกินนมกินเนยกินชีสไปเนี่ยขอสิกินให้อีนางงามกินเผื่ออีนางงามกินแล้วบ่อ้วน แต่ข่อยก็สิบ่กินหลายซ้ำนางดอกเพราะว่า นางสู้ชีวิต โอ้ย มันก็แซ่บแต่สัว แซ่บจนเกือบหยุดไม่ได้เลยนะเนี่ย อืมเอาเลยนี่ the big one เนี่ย เดี๋ยว ไม่ต้องอินนี่ไม่ต้องไป เทาะเปลือกเทาะอันพี่น้องแคะเปลือกแล้ว ใหญ่มากทุกคนดูดิ พี่น้องเดี๋ยวขอสิปอนนางงามเด้อนะ I put in your mouth นะ this one นะ นี่เห็นไหม พี่น้องจ๋าจะเบิ้งอือหือพี่น้อง อาวิม in your mouth one two three <laughs> นี่ have น้ำ also have water also
So big.
ใหญ่แห้งใหญ่จำพมือใหญ่กว่าพมืออีกเอาเอา save water เนี่ยดูดเลยอืมอืมแสบขึ้นน้ำบักพร้าวบ่ same same coconut milk ไหมแสบเนาะ
Mm.
แสบหลายอ่าแสบอยากอีพอยแม่มากินเนาะเราก็บอกกินอีกแล้วว่าแล้วย่านแล้วอ้วนอีพอก็อีพอก็อีแม่เรา diet บ่คือบอกหมู่ข่อยข่อยก็ diet อยู่ได้ไปแลนเสมอได้พี่น้องเด้อนี่อืมทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ยอื ม
Amai, amai.
You should cook to Madame Susie eat. ก็ไปกินในร้านอาหารนะเนี่ยแบบเนี้ยจึงมันถึงจะรู้ว่า เราเก็บมาเองมาทำเองกินเองพี่น้อง เก็บกินเองทำเอง สุดยอดแกะเอง ดอกไม้คอยสวยบ่ดอกไม้สวยสวยสามตัวสุดท้ายเดี๋ยวยี่สิบตัวหมดนะคะ ไม่รู้เรื่องเลย I don't I don't I don't feel it uh, it anything yet เนี่ยพี่น้องเอา
What, what you don't feel?
I don't feel full. Have to eat again.
We can make.
เหลืออีกกระบะหนึ่งเหลืออีกกระบะหนึ่งข้างนอกบ้านเอาไปข้างในบ่ ใน
We can go for the second round.
นี่พี่น้อง Cheers.
Mm. Mm.
อืม
Super.
อร่อยมากๆเลยอ่ะ
Lekker.
เอาล่ะ แค่นี้ก็ได้พี่น้องสิบสองหรือสิบสามนาทีแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะให้นางงามจัดให้หมด คลิปนี้ลาไปก่อน กดไลค์กดติดตามถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบก็กดไม่ไลค์เดี๋ยวจะเป็นน้องเด้อขอบคุณหลายที่กดไลค์กดติดตามขอบคุณหลายที่บอกต่อ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคนขาสวัสดีค่ะคุณนายขาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอากินให้หมดคุณเอากินโต้มันถึงมันบ่ทันหมดตีเธอ
Oh, dat is, dat is zo lekker.
เอาเอานางงามเหลืออีกสามตัวนะกินเอาเลยนะว่า
Best.
หลักฐานหลักฐานพี่น้อง อ่ะ อือหือ น้ำลายไหล อ่ะ
Oh,
big one เลย in your mouth เลยแล้วหนึ่งสองสาม
look how big.
yes โอ้โหเอา taste เลยค่ะ อืม
Mm.
มันแสบเนาะ
Mm.
เอาล่ะไปก่อนเด้อ จุบจุบจับจับจุบจวบ บ๊ายบาย
Bye bye.